สวัสดีครับพบกับช่องอาโปชาแนลตอนนี้เรามาเที่ยวเขื่อนกันนะครับ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Apo Channel นะคะตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด นครนายก เย้น้องอโปนอนเพิ่งตื่นนะคะหน้าก็เลยจะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถรางชมสันเขื่อนกันนะคะทุกคน
เพียงท่านละ 30 บาทเท่านั้น ไปกลับใช้ระยะเวลาไม่เกิน 20 นาทีนะคะ รถรางของเราเปิดให้บริการเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะคะ ซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถได้เลยนะคะ มาด้วยกันนั่งด้วยกันแถวละ 4-5 ที่นั่งเลยนะคะ
ที่นี่นะคะมีบริการรถกอล์ฟไฟฟ้าด้วยนะคะชั่วโมงละ350นะคะทุกคนล่องเรือหางยาวก็มีนะคะ แต่ถ้าใครนะคะไม่อยากเสีย350รถกอล์ฟที่นี่ก็มีรถรางให้นั่งเพียงท่านละ30 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เวลานั่ง20 นาทีนะคะ ตอนนี้รถรางกำลังออกแล้วนะคะทุกคน
เขื่อนขุนด่านปราการชลหรือชื่อเดิมว่าเขื่อนคลองท่าด่าน ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านท่าด่าน ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ถือว่าเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่มีความยาวที่สุดในโลกนะครับ คือความยาวรวม 2,720 เมตร ความสูง 93 เมตร รับน้ำที่ไหลจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผ่านน้ำตกเหวนรก ลงสู่อ่างเก็บน้ำ จุน้ำได้ถึง 224 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาลุ่มน้ำนครนายกตอนบน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2536 ให้กรมชลประทานวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชลขึ้น ด้วยทรงเล็งเห็นถึงปัญหาน้ำท่วมที่ชาวนครนายกต้องประสบเป็นประจำเกือบทุกปี โดยเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2542 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปทรงวางศิลาฤกษ์วันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2544 ก่อนที่เขื่อนจะสร้างเสร็จสมบูรณ์และเริ่มกักเก็บน้ำได้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 และต่อมานะครับเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานชื่อเขื่อนคลองท่าด่านว่าเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ
เห็น ตอนนี้นะคะทุกคนเราออกจากเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปที่น้ำตกนางรอง เข้าชมฟรีนะคะแต่ว่าให้ป้าไปลงชื่อนะคะทุกคน น้ำตกนางรองนะคะออกจากเขื่อนขุนด่านปราการชลประมาณ2 กิโลนะคะบรรยากาศของที่น้ำตกนะคะมีเสื้อผ้าให้ขายแล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะเยอะมากหลายร้านมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปทางลงเล่นน้ำ เรากำลังเดินลงไปดู ตรงทางลงเล่นน้ำนะคะ ของน้ำตกนางรองจังหวัดนครนายกนะคะ
น้ำ
วันนี้น้องอโปไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรามีเหตุต้องได้มาสระบุรี เพราะว่ามางานแต่งเพื่อนแม่เอ๋ยนะคะ เราก็เลยแวะมาเที่ยวนครนายก แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปนอนกันที่เขาใหญ่นะคะ
จุดที่ให้ลงเล่นน้ำได้ของน้ำตกนางรองนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะทุกคน เราข้ามมาฝั่งทางปราจีนนะคะ ฝรั่งเยอะมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่สตรอเบอรี่นะคะทุกคน เดี๋ยวน้องอโปจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ซึ่งเก็บเท่าไหร่ก็ได้นะ ขีดละ 50 บาท ถ้าเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 500 แล้วแต่เราจะเก็บกี่ขีดก็ได้นะคะ
มาเดินทางเข้าทางนี้ลงมา
ไม่มีบริการค่าเข้านะคะ ถ้าจะเข้ามาถ่ายรูป
มาเจอแล้วนี่แล้วไปเจอ
เดี๋ยววันนี้น้องอโปจะมาตัดสตรอเบอรี่กับมือตัวเองเลยนะคะทุกคน
นี่เอาแล้วมาตัด หยิบเอาโปหยิบเอาลูกแม่มาแม่เอาหยิบ
มันเป็นลูกเล็กๆนะคะทุกคน นี่
นี่
<laughs>
แบบโปหายเนี่ยลูกนึงเอาลูกใหญ่ๆเลยเรา อาโปเห็นยังลูก
แล้วก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะ สามารถถ่ายรูปได้ เฮ้ยทุกคนน้องอโปเจอแล้วนะคะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาใส่ตะกร้า
โอเค น้องอโปเจอแล้ว
นี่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  ไงนี่ไง
อุ้ยนี่ไงทุกคนมันอยู่แบบนี้ เราก็นึกว่ามันไม่มีนะ
เอาหยิบ ขึ้นมา
เพราะว่าคนก็มาเยอะพอสมควรอยู่นะคะ
เอาหยิบขึ้นมาทีละลูกลูก
อโปหยิบขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เราไม่ได้ชิมเลยนะว่ามันหวานหรือว่ามันเปรี้ยว
เอาหยิบขึ้นมาอีก
เราอาศัยว่าเห็นลูกแล้วเราก็คือตัดก่อนแหละ
เอามาไม่ครับอีกลูกนึงนะ ยี่เดี๋ยว เก่งมากลูก เอาหนูก็เอามันบังอย่าให้บังกันนี่
โอ้โห ทุกคนน้องอโปเจอสตรอเบอรี่ลูกยักษ์นะคะ โอ้โห ใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โห
ตัดเลย
ว้าว ใหญ่มาก อยู่ที่สวนสตรอเบอรี่นี้นะคะ มีเฮลิคอปเตอร์ให้ขับด้วยทุกคน โอ้โห กัปตันนะคะ กัปตันน้องอโปนะ ควบคุมเครื่องบินโดยน้องอโปนะคะ โอ้โห กัปตันโปลิสของเราจะไปไหนครับ กัปตัน
จะไปโลกโลก
<laughs> จะไปนอกโลกแล้วนะครับ ล่าสุด